สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ฝึกอังกฤษทุกวัน Podcast กดติดตามไว้ จะได้ไม่พลาดฝึกประโยคภาษาอังกฤษไปด้วยกันทุกวัน วันนี้เรามาเรียนรู้ประโยคที่ใช้บ่อยมาก ๆ ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเดินทาง ไปหาหมอ หรือทำงาน ก็มีโอกาสได้ใช้แน่นอนค่ะ ประโยคเด็ดสำหรับวันนี้คือ Wait, you have to wait here. คำแปลก็คือ เดี๋ยวก่อน คุณต้องรอที่นี่ มาดูคำศัพท์กันก่อนนะคะ Wait แปลว่า รอ หรือ เดี๋ยวก่อน You have to แปลว่า คุณต้อง เป็นการบอกถึงความจำเป็น หรือกฎระเบียบค่ะ Here แปลว่า ที่นี่ หรือ ตรงนี้ ประโยคนี้ใช้ตอนไหนได้บ้าง มาดู สาม สถานการณ์ตัวอย่างกันค่ะ สถานการณ์ที่ หนึ่ง ที่โรงพยาบาลหรือคลินิก สมมุติว่าเราพาคุณแม่ไปหาหมอ แล้วเราจะเดินตามเข้าไปในห้องตรวจด้วย พยาบาลอาจจะบอกว่า Wait, you have to wait here. Only the patient can go inside. แปลว่า เดี๋ยวก่อนค่ะ คุณต้องรอที่นี่นะคะ เฉพาะคนไข้เท่านั้นที่เข้าไปได้ค่ะ สถานการณ์ที่ สอง ที่สนามบิน หรือด่านตรวจ ตอนผ่านด่านตรวจคนเข้าเมือง หรือตม เจ้าหน้าที่มักจะเคร่งครัด เขาอาจบอกเราว่า Wait, you have to wait here until I call your name. แปลว่า เดี๋ยวก่อน คุณต้องรอตรงนี้จนกว่าฉันจะเรียกชื่อคุณ สถานการณ์ที่ สาม ในออฟฟิศ สมมุติว่าเราเป็นพนักงานต้อนรับ แล้วมีลูกค้าใจร้อนกำลังจะเดินพุ่งเข้าไปห้องผู้จัดการเลย เราต้องรีบเบรกค่ะ Wait,
You have to wait here. Let me inform the manager first.
แปลว่า รอก่อนนะคะ คุณต้องรออยู่ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวฉันไปแจ้งผู้จัดการก่อน เสริมนิดนึงนะคะ การพูดว่า wait โดดๆ บางทีอาจจะฟังดูเสียงแข็งหรือดุไปนิดนึง ถ้าเป็นสถานการณ์ปกติ หรืออยากให้ดูสุภาพนุ่มนวลขึ้น เราอาจใช้คำว่า
Please wait here.
แปลว่า กรุณารอที่นี่ค่ะ ครับ ก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นสถานการณ์ฉุกเฉิน หรือต้องรีบห้ามแบบในตัวอย่าง
ใช้ Wait
ได้เลยค่ะ ชัดเจนที่สุด เรื่องเล่าที่น่าสนใจ มีเรื่องเล่าสนุกๆ จะเล่าให้ฟังค่ะ มีเพื่อนคนหนึ่งไปสัมภาษณ์งานที่บริษัทใหญ่ เธอก็ตื่นเต้นมาก นั่งเกรงรออยู่หน้าห้อง พอเห็นประตูห้องประชุมเปิดปุ๊บ ด้วยความที่คิดว่าถึงคิวแล้ว เธอก็ลุกพรวดพุ่งตัวจะเดินเข้าไปทันทีเลยค่ะ เร็วมากจนพนักงานต้อนรับตกใจ ต้องรีบตะโกนห้ามว่า
Wait! You have to wait here. They'll come to get you.
แปลว่า
เดี๋ยวก่อนค่ะ คุณต้องรอตรงนี้นะคะ เดี๋ยวพวกเขาจะมารับคุณเองค่ะ เพื่อนเล่าว่าตอนนั้นเบรกตัวโก่ง หน้าแดงก่ำเลยค่ะ อายมาก แต่เพราะความหน้าแตกนี่แหละค่ะทำให้จำประโยคนี้ได้แม่นเลย แล้วเชื่อไหมคะ สุดท้ายเธอก็ได้งานนั้นนะ เพราะตอนสัมภาษณ์ เธอเอาเรื่องเปิ่นๆนี้ไปเล่าให้กรรมการฟัง ขำกันทั้งห้อง กลายเป็นว่าบรรยากาศผ่อนคลายไปเลยค่ะ สรุปนะคะ
Wait, you have to wait here.
แปลว่า เดี๋ยวก่อน คุณต้องรอที่นี่ ใช้ได้ทั้งตอนที่เราต้องบอกให้คนอื่นรอ หรือตอนที่เราได้ยินคนอื่นบอกให้เรารอก็ได้ค่ะ จำไว้ใช้ได้เลยนะคะ
อย่าลืมกดติดตามฝึกอังกฤษทุกวันเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ๆ และขอบคุณที่รับฟังฝึกอังกฤษทุกวัน Podcast ที่จะช่วยให้คุณเรียนรู้ภาษาอังกฤษ ผ่านสำนวนและประโยคที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันค่ะ และพบกันใหม่ตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ